ฮึม อยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานเนี่ย นายเป็นไรเป้าอ่ะ
ฉันโอเค
เฮ้ย มีอะไรบอกได้นะ
เออ ไม่เป็นไรจริงๆ
เป็นอะไรบอกมาหึ
จีน ฉันขออะไรเธอข้อหนึ่งได้ไหมอะ
ขอ
อืม
นายจะขอหวยฉันใช่ไหม <laughs> ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยคืออย่างบางทีมนุษย์ก็
จีน เธอสัญญากับฉันได้ไหม ว่าเธอจะไม่หายไปไหนอะ
นายกลัวฉันหายไปเหรอ
ใช่
ที่ฉันไปเกิดไม่ได้อะ เพราะความทรงจำฉันหายไป ต่อไปเนี่ย ฉันจะไม่ตามหาความทรงจำของฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะจำแค่วันนี้ วันที่ฉันอยู่กับนายก็พอ
ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะดูแลเธอตลอดไปอะ
อ๊อฟ ฉันสัญญานะ ฉันจะอยู่เคียงข้างนายตลอดไป
จีน ฉันก็สัญญานะ ฉันจะดูแลเธอตลอดไป
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป